อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้
กินข้าวนำกันเด้อลาบป้ามึงอะ
อ
อ้าวตั้งไว้หันแล้วครับ
ตามแบบมืดๆนี่แหละ
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาธรรมศาสตร์บ้านนอก
อืม
โอ้ยบ้านเฮาแห้งมือก่อนนี้
ฝนก็สิตกแล้วก็มันน่ะ
กินข้าวเด้อ
จำนี่นี่
ธรรมดามันมีแจ้งเดือนเลย
กินข้าวหลายคู่หลายคนอาหารก็บ่แซ่บปานใด
อ๋อมะเขือหน่อยใหญ่ด้วยหน่อยใหญ่มีแดงๆหน่อยหนึ่งไหน
ต้องเห็นข่อยดอก
อ่ะเว้นเว้นสุดท้าย
เห็นบ่มักพริกในเทิงนะ
กินหลอดลุง กินข้าวกับลุงพรเด้อมื้อนี้
อืม
กินลาบปลาผักหลาย
มากัดมึงเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ
อืมมักพริกมาชอบแบบห้ามือสามเว้ย
เพื่อจะเห็นแล้วนี่ก็พอแห้งเป็นชั่วโมง เลิกงานเจ็ดโมงจักชั่วโมงเลยนี่ฮะ
บ่ายโมง
ๆมันทุ่มหนึ่ง
เพื่อจะได้กินน่ะ
เที่ยงกันมาเล่าบ่เล่าคู่มื้อนั่นนี่
เริ่มมักพริกดิบ
อ๋อมา
เอ้า
กัดแล้วอย่าอย่าหายเด้อ
โอ้โหอันกัดสนามลายเนาะอุปาตักมากินได้ไหมอันอยาก
ชุกเอาไว้
โอ้ย
แสดงนำแสดงอย่างพอดีเลย
จนมันเปื่อย
เจ้าใจ
แซ่บบ่
แซ่บแล้วกาดกับปลากระเด้า
แซ่บแซ่บสุผู้สุคนมาเด้อ
กระเด้าไว้ในตู้เย็นเลย
อืมเอา
บ่ได้แซ่บนะยังแซ่บน้ำหยาดกันกินของกินน้อยเดียว
เราอีก
มังมังเล่นไหมมีบ่
จำมากินไหมอุปา
ผมเราดึบนะ
เอ้า
ดิเอา
ดิบก็เอาคนนี้กระเด้ากินกับหยังก็แซ่บ
เออ
แค่มันลวกเอาว่ะมันบ่ได้ลวกดิบก็เอา
นี่มันบ่ทันนะมันหิวเว้ย
กินหลับป้า หลับป้าบ้านเฮา
มันเล่นไม้แล้วเอาจมันกัด
อืมจ้ะอืมมื้อหน้าลาบปลาต้องแซ่บกว่านี้
เนาะ
จุดเด่นของซุมข่อยคือเที่ยงกันกินข้าว
ผู้ใดบ่เที่ยงแล้วผู้นั้นอิ่มก่อนหมู่
นี่แจ่วอันนี้ขี้ปลาอันนี้ต้มปลา
ครบนะยังมีอยู่ครบแล้ว
ลาบปลาเอออูปลามาติมา
อือฮึ
นี่ไงบ่มีไฟ ดอกไฟแตก
ครับ ให้มันครบมาหมู่เนาะ
อืม
เบิ่นได้กี่มันแซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บ
เฮ็ดเองนะเนี่ย
เนาะ
แซ่บอยู่เดี๋ยวใช้ผักหอมบ่หลาย
คือมันมีไผย่อ
อิหยังเขาตาวะลมฝนสิตกมานี่
ก็ญ้องอยู่เด้เขาก็ว่าแซ่บ ขี้ป้าก็แนวมักคือกันขี้ป้าขี้เบี้ยวสวนแนวคมๆแม่นๆน่ะมักมัน
คอยผู้หญิงผู้เดียวกินข้าวกับจุ่มขี้เหล้า
ครอบครัวเดียวกันหมดแล้วกินกัน
อืม
เขาจะมักทำแบบแบบ
อืม
แซ่บอีหลี
อยู่กับคนขี้เหล้าต้องทำใจ
ฝรั่งไม่ได้ที่มากินน้ำเนาะนั่น
คนที่เราก็เฮ็ดกินเป็นติบ่ไป
มีแต่คนขี้เหล้า
บ่แม่นเด้อเจ้าอย่าไปเชื่อเราเด้อ
บ่าวนั่นเพิ่นเพิ่นยันโรคติดนั่นเขาบอกว่าเขาไม่
ใส่ผ้าปิดปากกินข้าวบ่
กินด้วยกันต้องเลยเลย
ยังบ่หลับป่ะขอไปกินมื้ออื่น
อันนี้บ้านเขาเอิ้นผักเสริมอันนี้บ้านเขาเอิ้นอิหยัง
ทันละแหน่
อะไรเนี่ย
สะระแหน่
อืมกันละแน่บริษัทละแน่
เนาะ
อะไรเนี่ย
เดือน
ทำเฮ็ดงานประเทศไทยตะบิดพอเอาเงินให้10บาทให้ไปซื้อผักสะระแหน่ย่างหอมหมดตลาดก็บ่ได้มี
เดือนนั้น เดือนสิบสองผังลาวเขาบ่ได้เอิ้นเดือนสิบสองนะ
เงินเทียง
อืมเขาเอิ้นเดือนเที่ยง
มันขโมยที่ไทยเนาะ
บ้านก่อยเอิญหัวสีครึ่ง
อืม
ผู้สิเคยบ่ทางผู้ไทยแหน่
บ่ไทยเยอะ
นางกระติกได้เขาหองนะ
กระสุน
บ่มีไป
เว้นเว้นยืนยิงไม่ได้
เที่ยงก็กินมาแล้วมาแล้ว
ยืน
เบิ่งตลกหลายก็กลายเป็นตลกเลย
ทางโค้งเขาเอิญอะไรเอิญอะไร
อ้าวทางโง่
เหมือนทางรถป่ะ
ทางอิหยังทางโค้งทางโค้งบ่
บ่แมนงอกเป็นตาย่านเขาอะ
มาเป็นระยะ
บ้านเทศหมวงตกลงว่าผู้ไทยหรืออิหยัง
บ้านผสม
คนหลายบ้านหลายช่อง
บ้านผสม
รอมาอยู่
อืม
บ้านนั่นว่าผู้ไทยบ่
เมืองพีนมีมีผู้ไทยมีมีลาวเทิง
อันเมืองอาจจะพรเนาะ
อ่าเมืองพินจะหลายผู้ไทย
หมด
บ่
แต่ว่าใช่แต่หมอนี่คนหลายบ่อนหลายที่ผู้ใด
อ้าวเขตม่วงก็เขตเมืองพีนเหมือนกันแหละ
มีทั้งลาวถอกลาวเทิงยังมาเบิด
มันเขตมันเป็นเขต
มาอยู่บ่ได้แม่นจุ่มจี้อันเดียวกัน เห็นบ่บ้านน้องบ่ลาวก็ไทยคนไปอยู่บ้านเฮาก็มาแต่นั่นแต่นี่ไปไปร่วมกันอยู่หั่น
เมืองพีนกับเขตเขตม่วงเองมันจะเป็น มันจะเป็นเมืองเป็นแขวงแหละ
แต่ว่าเมืองพินจริงๆนั่นแถวตลาดแถวมีแต่ผู้ไทย
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วนะเมืองนะมีแต่คนมาอยู่หลาย
ต่อเวลาต่อเนาะไป
อืม
เจ็บปวดมันจะบ่ได้มันแหละ
ได้เขามาเบิ่งก็อย่า อย่ารำคาญซุมข้อยเด้อเถียงกันแบบนี้แหละแต่ละมื้อแต่ละเว็น
อืม
พอเวลาเราเราเทิงหลายหลาย
เวลาได้ของกินแล้วสิประมาณนี้
อืม
เถียงกัน
เมืองนอกแฮ่งหลาย
ตอนนั้น บ่ขึ้นมันปลูกยางอยู่ละ
เวลามันก็โตก็มาจะพรน่ะว่ะ.